ก็ต้องพูดถึงเรื่องโจทย์ที่กำลังเป็นกระแสอย่างร้อนแรงในอินเทอร์เน็ตในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือโจทย์ challenge ที่ คนยุโรปกับคนญี่ปุ่นเขาแบบว่ากำลังจะสู้กันในรายการอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งมีโปรยุโรปคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะชนะทีมญี่ปุ่น3-2ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็จะมีโปรญี่ปุ่นคนหนึ่งตอบกลับไปเบาๆว่าทำโจทย์ข้อนี้ให้ได้ก่อนเถอะแล้วค่อยมาฝันถึงชัยชนะนะครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์ที่สร้างโดยยูโตะโอโมเตะนะครับ ซึ่งเป็นโปรจาก คันไซคีนนะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดผมก็น่าจะเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันกับเขานะครับ ตอนผมไปโอซาก้านะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเฉลยโจทย์ข้อนี้ครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าโจทย์ข้อนี้คำตอบมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง คำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คือเม็ดแรกเดินทะแยงไปก่อนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขารับเนี่ยใช่ไหมครับเราก็จะถ้าเขารับเนี่ยก็แค่ต่อนี่แล้วก็เชื่อมมันนี่เขาตายแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีท่ารับที่ยากกว่าก็คือเขาจะรับเม็ดนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็เดินนี่ขึ้นมาแล้วก็เล่นนี่ใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเดินเนี่ยอันนี้เขาจะเป็นห้องแล้วเพราะฉะนั้นต้องเชื่อมตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เขาไปสร้างห้องนะครับ เราก็จะสามารถแทงนี่ได้ถ้าเขารับฝั่งนี้ก็อาตาลีได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเราเชื่อมเม็ดนี้เสร็จแล้ว เขาก็ต้องรับนี่ แล้วพอเขารับนี่เราก็ตัดเม็ดนี้เลยนะครับซึ่งมันจะไปขู่ตัดข้างบนใช่ไหมครับเขาก็ต้องรับแผลเม็ดนี้นะครับแล้วเราก็แทงตรงนี้ออกมาซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็น4ตัวตรงแล้วมันจะเหมือนกับว่าขาวรอดใช่ไหมครับแต่พอขาวกลับไปกินดำอัตลีขาวกินดำสามารถอัตลีเมนี้เซนเต้ได้แล้วพอขาวเชื่อมก็เดินนี่ได้นะครับก็สำหรับโจทย์ข้อนี้เฉลยก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมไปติดตามนะครับวันที่3ตุลาคมนะครับรายการ อะไรสักอย่างนะครับโปรยุโรปปะทะโปรญี่ปุ่นนะครับ ตามนะครับ